สวัสดีครับพบกับ Auto Brute อีกครั้งวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับสุดยอดยานเกราะรุ่นใหม่ของไทย ที่กำลังสร้างกระแสความตื่นตะลึงทั้งในประเทศและต่างประเทศ รถถัง Thunderclap Titan 2026 ผลงานล่าสุดจากการร่วมมือระหว่างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยและพันธมิตรจากต่างชาติ ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของเทคโนโลยีทหารไทย Thunderclap Titan 2026 ไม่ใช่แค่ชื่อที่ฟังดูทรงพลังเท่านั้น แต่มันคือรถถังหลักที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สงครามยุคใหม่โดยเฉพาะ โครงสร้างตัวรถใช้วัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์และเหล็กกล้าเกรดพิเศษ น้ำหนักเบาลงกว่ารุ่นก่อนแต่ยังคงความแข็งแกร่งระดับสุดยอด สามารถต้านทานการเจาะเกราะจากกระสุนเจาะเกราะได้ระดับสูง ขุมพลังภายในเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ กำลัง 1,500 แรงม้าทำความเร็วสูงสุดบนถนนเรียบได้ถึง 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังสามารถเคลื่อนที่บนภูมิประเทศขรุขระหรือโคลนลึกได้อย่างไม่มีปัญหา ระบบกันสะเทือนใหม่แบบอิสระในแต่ละล้อ ช่วยให้รถถังสามารถเคลื่อนไหวอย่างนุ่มนวลและแม่นยำในทุกสถานการณ์ ในด้านอาวุธ Thunderclap Titan 2026 ติดตั้งปืนใหญ่ 130 มิลลิเมตรรุ่นใหม่ล่าสุดยิงกระสุนความเร็วสูงได้แม่นยำในระยะไกล พร้อมระบบโหลดอัตโนมัติรองรับการยิงต่อเนื่องที่รวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตรและระบบยิงจรวดสกัดโดรนรอบคันรวมถึงระบบต่อต้านขีปนาวุธนำวิถีแบบ Active Protection System ที่สามารถตรวจจับและทำลายภัยคุกคามก่อนจะถึงตัวรถ ไฮไลท์อีกอย่างของไททันคือระบบ AI ที่เข้ามาช่วยวิเคราะห์สนามรบแบบเรียลไทม์ ทั้งตรวจจับเป้าหมายวิเคราะห์เส้นทางและคาดการณ์การเคลื่อนไหวของศัตรู ด้วยอินเทอร์เฟซแบบสัมผัสและการควบคุมด้วยเสียง ทำให้ผู้บังคับรถสามารถสั่งการได้รวดเร็วและปลอดภัยยิ่งขึ้น Thunderclap Titan 2026 ไม่ได้เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ของเทคโนโลยี แต่ยังเป็นเครื่องมือแสดงศักยภาพของไทยในเวทีความมั่นคงโลก เป็นหนึ่งในโครงการที่น่าจับตาที่สุดของกองทัพไทยในศตวรรษนี้ ใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยีทหารแบบสุดล้ำ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Brute แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด